อร่อยดีครับ หวานมากนะครับ เมนูนี้เป็นของโปรดครับ สำหรับที่ใครชอบกินพวกคาราเมลก็มากินที่นี่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดบ้านอยู่ใกล้นะครับ
ไปส่งอ่ะนี่ไปส่งอ่ะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โคอาแปลว่าอะไร
โคอะจริงๆต้องเท้าความก่อนว่าตอนแรกอะไม่ใช่ร้านกาแฟเป็นร้านโกโก้
อ่า โกโก้
แล้วเราอะชอบหมีโคอาล่าอะไรพวกเนี้ย ก็เลยแบบว่าไม่รู้จะตั้งชื่ออะไรก็แบบอ่ะโคอะละกันโคอะ
ออกมาจากโคอาล่า
ใช่โคอะโคอาล่าแต่ว่าจริงๆโกโก้ภาษาอังกฤษก็มันจะเป็นตัว C แต่ว่าเราก็ adapt เอาว่าเป็นแบบโคอะอะไรประมาณนี้ค่ะเอามาตาม feeling แม่ค้าเหมือนกัน <laughs> ใช่ค่ะ
คนขาย ต่อไป
อันนี้จะเป็น Rose Valley ค่ะ ตัวนี้จะเป็นโคลัมเบีย Rose Valley จะออกเป็นกุหลาบ มี candy ค่ะเป็น fruity ได้ตัวนี้เป็นคั่วกลาง ถ้าเป็นลาเต้มันดีอย่างที่มันจะชู flavor ออกมาอีก ลาเต้รสวัลเล่ค่ะ
หลักใช้เครื่องอะไรสกัดครับ
เป็นแฟร์ค่ะ แล้วก็จะมี drip ค่ะ เปิดทุกวันค่ะ 9 โมงถึง 4 โมงเย็นค่ะ
เป็นตุ๊กตาออกอ่ะหนูก็กลืนกลืนกลืน นี่ก่อนนี่คือใครครับชาย
พี่เขา
คุยกับวัยรุ่นก็รู้เรื่องอย่างนี้แหละฮะ
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับร้านโคอะครับกาแฟสด มีโกโก้ มีชาเขียว มีคาราเมล แล้วก็ขนมปังวัฟเฟิลครับ เมนูดิดคาราเมลครับ คาราเมลครับ หวานกำลังดีครับ ผมชอบกินคาราเมลที่สุดครับ เพราะหวานกำลังดีครับไม่เป็นเบาหวานด้วยครับร้านตรงหลังวัดใหญ่
อ๋อ
Nakornpathom เปิดทุกวันเปิดตรง4 โมงแล้วก็ปิดร้านครับ คือผมอยู่ที่บางเลนแล้วก็มาที่นี่ประจำเพราะนึกขึ้นมาว่าอยากมากินร้านนี้ เห็นว่าช่วงนี้ฤดูร้อนด้วยใครๆก็อยากกินพวกกาแฟนะกาแฟสดน้ำเย็นอะไรแบบนี้นะ ก็เลยมาแวะมาร้านนี้ได้เลยนะครับ ผมมากินคาราเมลครับ มันอร่อยมากเลยฮะเอาเองเหรอ โอเคก็เรา โอเค คาราเมลครับเพิ่งเคยทำครั้งแรกครับไม่รู้ทำยังไงครับ เดี๋ยวให้เจ๊รันช่วยหน่อยนะฮะ
ได้เตรียมนะ
<laughs>
อ่ะใส่นม
ใส่นม
อันนี้50เลย
เฮ้ย โอ้โห80แล้ว
ไม่ใช่ ยังไม่ถึง 80เลยเลข50
อ๋อ
5กับ0สิ
โอเค ให้ถึง50นะครับ ต่อไปก็เทนมเป็นเมนูโปรดที่หนูชอบมาก จากนั้นก็เท
เดี๋ยวใส่น้ำแข็ง
ใส่น้ำแข็ง
เบาๆเบาๆนะเบาๆนะ โอเค
ครับ <laughs> แกไม่ออก
โอเค
โอเค
หยิบแนวยาวแนวยาวลงมาโอเค
เสร็จแล้วให้ทำเองบีบหมดขวดอ่ะ
<laughs> ต่อตูด
เจาะนะครับ แล้วก็คนนะฮะ
ได้
มาลองชิม
ขออนุญาตถอดแมสครับ
ขออนุญาตทำไหมคะ หวานเปรียบเลยครับ หวานเผ็ด
คนก่อนคนก่อน
อร่อยดีครับ หวานมากนะครับ เมนูนี้เป็นของโปรดครับ สำหรับที่ใครชอบกินพวกคาราเมลก็มากินที่นี่ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดบ้านอยู่ใกล้นะครับ
<laughs>
ขอกด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
อ๋อ
ร้านอะไร
มีเฟซเปล่ามีเฟซเปล่า
ร้านโคอะนะครับ
อืม
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
มีเต้นด้วยมีเต้น
โอ้โห มีสับ
อ่ะ
อันนี้กินฟรีกินฟรี